สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม BGXONE4 นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยเนี่ยอันเดสอินเนต้ามันอ่านว่าอะไรวะอเลสซานโดอินเนต้านั่นแหละอเลสซานโดอินเนต้า <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยแหละวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เว้ย ผมไปลองทดสอบมาได้ละ รู้สึกได้เลยว่าอย่างเยี่ยมอย่าง very good เลยผมรู้สึกได้อย่างเงี้ยแหละ แต่มันมีจังหวะหลุดด้วยนะเว้ยเพื่อนมันไม่ใช่ว่าดีตลอดนะ แล้ววันเนี้ยหัวตั้ง หัวตั้ง แล้วดูวันนี้ผมเจอกับใครเนี่ยก็ไม่รู้นะ แต่ว่าทีมแม่งเฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวพอผมแหละเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดูเลย ผมอยากโชว์ว่ามันจะดีแค่ไหน แล้วก็เอาไปคิดดูนะว่าตัวเนี้ยน่าสุ่มหรือไม่น่าสุ่มนะเพื่อน แล้วเราไปชมกันดีกว่า ไปกัน โอเค รอบนี้ ครึ่งแรกเป็นทีมเขานะที่เขาได้ไอ้นี่เว้ย เขาได้เขี่ยบอลนะ นี่แล้วผมก็ได้เป็นเมสซี่ เมสซี่กระชาก เรียบร้อยโดนแซง มัลดินี่ เอ้ยแต่มัลดินี่ร่างนี้มันเก่งนะเว้ยเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนดูเราดู เห็นไหมนี่เนี่ย เห็นไหมเพื่อน โอ้โห ดีดีจริงเพื่อน ดีดีดูสกัด โอ้โห คอตาตูต้าผมแม่งส่งให้เขาเฉยเลย ดูสกัด โอ้โห เรียบร้อย คอตาตูตูม นี่อ่ะ อย่างน้อย วีเอล่าก็ออกมาช่วยรักอ่ะ ดู Nesta ส่งไปแล้ว ดู ลุงลี ลุงลี ลุงลีกระชากไปแล้ว ลุงลีกระชากอีก โอเค ส่งให้นะ เนี่ย โอ้โห สวย โอ้โห เรียบร้อย เราโลกไปหน่อย ดูเราน่าจะได้บอล เนี่ย เอ้ย ทำดี เอ็มปัปปี้ ดู โรนัลดินโญ่ 105 ผมเพิ่งไปอัพมาวันนี้เลย เนี่ย สวย สวยก็บ้าแล้ว สวยเราได้ว่ะ คอตาตูตูมเราดีว่ะ เนี่ย คอตาตูตูมเราโชว์เทพ อุ้ย คอตาตูตูม โอ้โห นึกว่าจะได้บิคเคอร์ เอ้ย ไม่ไป โอ้โห นึกว่าเอ็มบัปเป้ได้แย่งแล้ว ดู คาฟี่ คาฟี่ เอ้ย เนี่ย คาฟี่ผมดี ส่งให้ โรนัลเมสซี่ เอ้ย ดูดิ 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 โอ้โห นิดเดียว โอ้โห ไม่ได้สกัดว่ะเพื่อน ลุงลีผม ลุงลีก็ไม่ได้สกัด ดูเบลลิงแฮม ดูลุงลี ลุงลี หมุน หมุน ส่งให้เบลลิงแฮม เบลลิงแฮม ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งให้เอ็มบัปเป้ โอ้ เอ็มบัปเป้ ไม่ได้ว่ะ เมสซี่ส่งสั้นไปหน่อยนึง ดูคาฟูผม นี่ คาฟู โอ้โห เฮ้ย ทำไมเบลลิงแฮมผมไม่รับบอลเลยวะ นี่ อย่างน้อยก็สกัดได้นะ คาฟูผม ไม่เฟี้ยวเลย เนี่ย ใครวะเนี่ย เบอร์ซี่ ใช่ปะ อ่านถูกไหม ไม่รู้ จะส่งให้แล้ว ดูดิเพื่อน โอ้โห รุ่นสวยสวยแต่ล้ำหน้าไปนะผู้ชม สวยจริง สวยจริง ถ้าไม่ล้ำหน้าผมว่าเข้าอยู่นะ เราติดตาม เราติดตามเลย ก็เลยเล่นโชว์แค่เนี้ย จริงๆผมอยากแบบปล่อยให้หลุดนะอยากรีวิวแบบเต็มตัวแต่มันไม่ได้มันจะเสียสมดุลเกมอ่ะเพื่อนเข้าใจอะ อย่างน้อยเราก็ต้องเล่นให้มันแบบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องเล่นแบบไม่รู้ เนี่ยมันพลาดมันจะได้เข้ามือของ Nesta ดูนะดูนะ โอ้โห Nesta อยู่ไหนโอ้โหไม่ใช่ว่ะวีเอล่าแย่งซีดูจังหวะนี้แหละ Nesta ได้โชว์เนี่ยเป็นไงล่ะพวก เขาหาช่องดีเว้ยหาช่องทำเกมรับอะดีมากเลยนะเพื่อนดูส่งให้เมสซี่โอ้โหสวยด้วย ปั่นงามๆโอ้โหเรียบร้อยเลยเกมนี้ผมบอกเลยนิ่มนิ่มมากเมสซี่ผมว่าปั่นซ้ายโค้งๆเบาๆเข้าดูเมสซี่ร่าง2015ผมนะ ผมบอกเลยนะเมสซี่ร่างเนี้ยเก่งเก่งจริงเก่งจริง ตอนแรกผมจะซื้อร่างที่มันขาย1,800อะแต่ผมไปดูรีวิวมามันไม่เฟี้ยวเลย ผมก็เลยคิดว่า2015โนหนึ่งในใจผมแล้ว
Pero hubo una brillante maniobra colectiva para crear el espacio y dejar solito al compañero.
ดู เอ็มบัป เป้ผมไม่ได้จับบอลอุ๊ยนี่ไงลุงลีส่งลุงลีส่งสวยวะ โรนัลดินโญ่ไม่เอาอะไรแล้ว ดูนะ เฮ้ยโอ้โหคอตตาตูตูมเจ๋งว่ะคอตตาตูตูม ดูส่งสวยส่งสวยเราจะกระชากตรงเรากระชากแบบนี้โอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยโห แต่ทีมผมมันเล่นดีกันอยู่แล้วเนี่ย ดูนะดูนะอินสเตต้านี่ดูดิเพื่อนโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย
Intuyó el envío y se la
แต่เขาสกัดบอลดีมากเลยนะเว้ยเพื่อนดูดิ โอ้โหหมดไปแล้วครึ่งแรก เดี๋ยวเรามาดูครึ่งที่2กันดีกว่าเอ้ยแต่ว่าผมแนะนำนะ super sub ที่ผมว่าไว้ใจได้เลยนี่เลยตัวนี้เลยเพื่อน ฮาแลนด์นี่เป็นตัวหนึ่งที่แบบแข็งโป๊กเลยนะเว้ยเพื่อนผมรู้สึกอย่างนี้เลย แข็งอะแบบกองหลังมันเบียดเราไม่เข้าอะ
Barcelona.
เหมือนกองหลังแม่งเบียดกำแพงอะแต่กำแพงมันไม่ กระเด็นอะมันไม่ไปไหนอะประมาณนั้นเลย
Ponerse en ventaja.
เพื่อน
Ahora el rival va a tener que arriesgar más
เฮ้ยเราควร จะเอาซอนออกนะ
y eso puede generar espacios para el contraataque.
ลืมไปเราต้องเอาตัวนี้เว้ย super sub อะมันจะมีผลต่อ
Recursos que, como vimos, saben utilizar.
เกมหลังเว้ย เรามาดูครึ่งสองของเราดีกว่า บอกเลยนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดหัวสองเลยนะหัวหนึ่งหัวหนึ่ง ผมเป็นไรผมเขินอะผมเขินเสียงอะพูดอะไรก็ รั่วไปหมดเลยดูยิงเบาๆนี่เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ กระชากเมสซี่ต้องหมุนซ้ายโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนึกว่าได้วะเฮ้ยได้อยู่ สวย โอ้โห ทำไมมันชอบเด้งไว้แอปพวกนี้เนี่ย ดูนะครับเราจะไม่เปิดเราจะไม่เปิดเราจะหมุนหมุนหมุน แล้วก็ไปเปิดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังแก้มือได้ ดูนะดูนะเรายังแก้มือได้ปาติกวีเอโรสวยใครวะนั่นเบลลิงแฮมกันบอลดีด้วยนะนั่นน่ะ ดูคอตาตูตูมคอตาตูมวิ่งไล่ไม่เป็นไรอินเนต้ายังแก้ให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงดีเออได้วะ ส่งให้สวยสวยมากเราส่งให้ฮาแลนด์นะเนี่ยฮาแลนด์ฮาแลนด์เราไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เนี้ยโอ้ไม่ได้วะ ผมว่า ไอเนี้ยเนต้าเล่นดีนะเว้ยเพื่อนเนต้าเล่นดีจริงดูนะเขาจะสกัดเป็นไงไม่ใช่วีเอล่าดูนี่เนต้า เนี่ยเป็นไงอ่ะขนาดไม่ใช่เนต้าเนี่ยแต่ทีมผมมันรับแน่นอยู่แล้ว เออ ทีมผมรับแน่นอยู่แล้วพูดจริงๆ ดูเราจะส่งให้สวยแล้วก็ชากแงวแล้วก็ปั้นเข้าปะโอ้โหนึกว่าปั่นเข้าเกือบไปละ โถเอ้ยเกือบรอเกือบรอพูดแค่นี้แหละเกือบรอ
Esta vez se apresuró.
เรามาดูต่อ แบบนึงเนี่ยดู บาเลซี่ผม ลุงลีเอาจริงๆผมว่าเป็นร่างที่ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะผมพูดแค่นี้พอ โอ้โหเราน่าจะกระชากเนาะน่ากระชากแบบ ตรงไปอ่ะเพื่อนว่าเรียบร้อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้ลุงลี สวยอยู่ลุงลีส่งสวยๆไม่เฟี้ยวเลยว่ะลุงลีส่งอะไรเนี่ย ดูนะเขาตาตุมๆเขาตาตุมๆผมบอกเลยนะสู้ร่างแจกฟรีไม่ได้วะพูดจริงๆ พูดจริงๆเลย แต่ลุงลีผมยังใช้ได้อยู่ นี่เราก็จะกระชากไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้เราไม่ได้เราต้องหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมนี่นะเราส่งให้ปาติกเวระแล้วก็ส่งให้เมสซี่เมสซี่ต้องห้ามหมุนอย่างนั้นนะ เนี่ยเราก็จะเสียเปรียบนะเพื่อน สวย เออนี่เราส่งให้ สวยเป็นไงเป็นไง นี่โอ้โหเอ้ยผมหมุนผิดทางผมโลกอ่ะอัดคลิปที่ไรโลกทุกทีเลย แล้วผมยังปรับตัวไม่ชินไงพวกเดี๋ยวรอผมก่อนชินเมื่อไหร่ผมล่อเลย เงียบตอนนี้ผมตั้งใจอยู่นะ ตั้งใจทำประตูที่2ได้ ตั้งแต่ผมทำช่องมาเนี่ยผมยิงได้ลูกเดียวทุกคลิปเลย ผมขอให้เป็น เนี่ยต้องทำงี้ไว้เพื่อน โอ้โหเอ้ยเอ้ยสวยอยู่ โอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โหแล้วก็จบไปนะเพื่อนเนสต้านี่เล่นดีมากๆเลยดีกว่า แต่เมสซี่แย่งซีนะเมสซี่เอาลูกไปแล้ว1ลูก จบแล้วเพื่อนเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ โอเคบวกมา 1,851 นะบวกมา18คะแนนนะพวกโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า